เคล็ดลับอยู่ที่ผัวสี่คนรวยทุกคน ในตอนนี้ชื่อของลิลลี่เหงียนได้กลายมาเป็นที่สนใจของใครเป็นจำนวนมาก จากการที่ลิลลี่เหงียนเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ของปูมัณฑนาและออกมาทวงเงินปูอย่างเปิดเผย ซึ่งมูลหนี้มีประมาณ หกจุดเจ็ด แสนบาท และเมื่อลิลลี่ถูกนักข่าวถามว่าลิลลี่ไม่ได้ทำงานแล้ว เอาเงินจากไหนมาใช้ลิลลี่ก็ตอบไปชัดๆว่าผัวรวย และการที่ลิลลี่เหงียนบอกว่าที่รวยได้ เพราะผัวนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแต่อย่างใด แต่คือเรื่องจริง โดยที่ลิลลี่เคยพูดเรื่องนี้ในรายการแฉเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ตนรวยได้ เพราะมีผัวรวย และลิลลี่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วสี่ครั้งผัวรวยทุกคน ตนมีแฟนคนแรกตอนอายุ สิบเก้า ปีแต่ตนชอบเขาตั้งแต่เด็กแฟนคนแรก เป็นเพื่อนแม่อายุห่างกัน ยี่สิบ ปีแต่ไม่เคยมีอะไรกันแฟนคนแรก เป็นคนที่รับซื้อเศษทองคำหรือทองแท่งจากนั้น ก็เอามาหลอมเป็นทองแท่งแล้ว เอาไปขายตามเยาวราชและคุณแม่ของตนก็รับซื้อทองอยู่แล้ว แฟนคนแรกพอได้ทองก็เอามาให้ตนตลอดแค่มีแฟนคนแรก ตนก็มีเงินใช้เดือนละเป็นแสนบาทแล้ว แฟนคนที่สองเป็นเพื่อนของพี่ชาย และเป็นสามีเรารู้จักกันมานานแล้ว แยกย้ายกันไปและมาเจอกันอีกทีเขาเป็นคนฮ่องกงคนนี้ตอนแรก ไม่ได้รักชอบพอกันตอนนั้นลิลลี่ยังบริสุทธิ์ไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงจูบกันเป็นยังไง และอยากลองกับเขาและคนนี้เป็นคนที่ให้เงินลิลลี่ร้อยล้าน และมีคอนโดให้คนเช่าให้ลิลลี่เก็บค่าเช่าเลย แต่มีข้อแม้คือแฟนจะบอกว่า ห้ามทำงานลิลลี่มีหน้าที่เป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านมีหน้าที่แต่งตัวสวยๆ ไปกินเที่ยวอยากทำอะไรทำเลยแต่ขออย่างเดียวคืออย่าคิดหาเงิน เพราะลิลลี่จะมีแต่เสียเงิน แฟนบอกว่าถ้าอยากเป็นดาราก็ได้แต่ให้เลิกกันเลย ซึ่งลิลลี่เองก็ไม่ได้อยากเลิก ในขณะที่สามีคนที่สามและสามีคนที่สี่นั้นดียิ่งกว่า หนึ่งถึงสอง คนแรก และอายุเยอะกว่าหมด เพราะลิลลี่ชอบแบบนี้ ทุกคนที่เป็นแฟนทั้งสี่คนจะบอกว่า ไม่ต้องคิดหาเงิน เพราะลิลลี่เป็นคนอ่อนต่อโลกมองคนไม่ออกวันๆชีวิตของลิลลี่คือกิน เที่ยวทำบุญอยู่กับลูกจนรู้สึกเบื่อที่ผ่านมาลิลลี่แฟนสี่คน ไม่เคยคิดว่าจะเลิกกันแต่ก็เลิกกัน และลิลลี่ก็มีลูก ด้วยลิลลี่ไม่คิดว่าการมีผัวเลี้ยงจะยั่งยืนลิลลี่โสดมาห้าปีมีคนเข้ามาตลอด แต่จะให้มานั่งกินนอนกินเหมือนเดิมไม่เอาเพราะเคยแล้ว ตนไม่สบายใจถ้าคนที่เขามาสอน ให้ลิลลี่ทำมาหากินลิลลี่เอาที่ผ่านมามีแต่ผู้ชายให้แต่จากนี้ลิลลี่อยากเลี้ยงผัว